อธิบดีราชทัณฑ์ส่งเรื่องนักโทษชายทักษิณนอนโรงพยาบาลสัปดาห์นี้
ทางกฎหมาย ถึงแม้ว่า
เมื่อวันที่ เก้า มกราคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีที่ทำเนียบรัฐบาล พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่า อธิบดีกรมราชทัณฑ์จะส่งเรื่องนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีและนักโทษหนีคดีทุจริต ที่พักรักษาตัวอยู่ที่ในโรงพยาบาลตำรวจเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ให้รับทราบภายในสัปดาห์นี้ พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่า ส่วนเหตุผลที่ล่าช้าเนื่องจากเป็นกระบวนการที่ต้องร่วมกับแพทย์ประชุมเรื่องอาการป่วย แต่รายละเอียดขอเห็นเอกสารก่อน ซึ่งทางกรมราชทัณฑ์ก็จะชี้แจงด้วย ทั้งนี้ตามกฎหมายแม้ตนเองเป็นเพียงแค่ผู้รับทราบ แต่ก็จะขอดูรายละเอียดของเรื่องด้วย เพราะว่าการตัดสินใจทั้งหมดอยู่ในอำนาจของอธิบดีกรมราชทัณฑ์
ว่าท่านจะส่งขึ้นมา ในอาทิตย์นี้ เนื่องจากว่าที่ท่านบอกว่าช้าเนาะ เนื่องจากมีกระบวนการ ที่ต้องร่วมกับแพทย์ประชุม เรื่องอาการป่วยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดแล้วถ้าขอเห็นเอกสารแล้วก็ ทางกรมราชทัณฑ์น่าจะชี้แจงด้วยแล้วก็จะขอดูรายละเอียด
พอรายละเอียดพอมาถึงขั้นขั้นตอน ขั้นตอนต่อไปอะ
ทางกฎหมายถึงแม้ว่าจะเป็นผู้รับทราบก็ตามแต่ว่าเราก็ต้องดู ดูรายละเอียดของเรื่องด้วยนะครับ
แต่ว่าผู้อนุมัตินี่คืออธิบดีกรมราชทัณฑ์
ใช่ครับใช่ครับ